รีวิว MSX ให้ดูครับ ตอนนี้ มีทั้งหมด หก เจ็ด แปด คันนะครับ ข้างในอีกสองคันครับ เดี๋ยวผมให้ดูไปทีละคันเลยนะ คันนี้สไตล์แต่งล้อ สิบเจ็ด นะ จัดทรงเรียบร้อย เครื่องเดิมวิ่งดีมากคันนี้ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท คันนี้ปี หกสิบ สีเขียวเดิมๆ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท สีเหลืองตัวปี ห้าเก้า ครับ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ตัวนี้สตาร์ทรีโมทครับ คันนี้ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ สามคันนี้ราคาเดียวกันเลยนะครับ แดงดำ ขาวดำ ม่วง สวยเครื่องดี เครื่องเดิมทุกคันนะครับ รับประกันตัวเครื่องให้ด้วย ราคานี้รวมโอนให้เลยนะครับ เหลือตัว เอส เอฟ สองคันข้างใน สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ เอส เอฟ ตัวนี้ปี ห้าแปดห้าเก้า นะครับ เครื่องดีทุกคันครับ รับประกันให้ด้วย เดี๋ยวค่อยๆลองสตาร์ทไปให้ดูทีละคันครับ นี่ ตอนนี้ ไมล์อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน สีม่วง ไมล์สามหนึ่งหกสองสี่ เครื่องนิ่มเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันครับ ด้านหน้า ดูเลย พวกนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ดาวเริ่มต้น สามพันห้าร้อย บาท ถึง ห้าพันห้าร้อย บาทครับ ตัวนี้ พวกนี้สไตล์แต่งนะครับ ตัวนี้แต่ง แต่เครื่องเดิมๆ ตัดท่อพักเรียบร้อย ท่อก็จะประมาณนี้แหละ ท่อไม่ดังมากครับ ปลายยังเดิมอยู่นะ แต่ว่าตัดท่อพักออก รถสวยวิ่งดี จัดทรงให้เรียบร้อย สีเขียวปี หกสิบ ตัวนี้ไม่ หมื่นหนึ่งพัน แดดอ่อนนะตรงนี้อ่า ตัวนี้จะสไตล์เดิมๆนะครับ เดี๋ยวดูสีเหลืองต่อเลย สีเหลืองปี ห้าเก้า คันนี้สตาร์ทรีโมทได้ด้วยนะครับ มีสัญญาณการขโมยเรียบร้อย ไมล์สามหมื่นหนึ่งพัน ดูสีแดง ตัวนี้จะเป็น รุ่นตาโตครับ ราคาเดียวกันเลย สองเจ็ดห้า สีแดงไมล์สี่หมื่น สีขาว ไมล์อยู่ที่สามหมื่นหนึ่งพัน มันปีสูสีกันก็จะประมาณนี้แหละครับ สามหมื่นสี่หมื่นโล สีม่วงก็สไตล์แต่งนิดๆครับ แต่ตัวนี้วิ่งดีนะคันม่วง ผมว่าน่าจะลงแคมมา วิ่ง โอ้วิ่งเยอะกว่าเขาหน่อย รถทำเวลาตัวนี้ห้าหมื่นเก้าพันโล เออ ท่อมันออกจะลั่นๆนะ หรือท่อมันโล่งมั้งอาจจะลงแคมนะคันนี้ ตีไปว่าลงแคมนะครับตัวนี้มันบิดติดมือผิดปกติอยู่ นี่ วิ่งดีวิ่งดี รถทุกคันรับประกันตัวเครื่องให้นะครับ ตอนนี้เหลือเก้าคัน เออหกเจ็ดแปดคันครับ สนใจยังไงโทรติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม ครับ แวะมาดูรถทดลองขับได้จริงในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ เบอร์โทรก็โทรเบอร์เดียวกันกับแอดไลน์นี่แหละ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม ครับ อยากให้ลูกค้าแวะมาดูรถจริงทดลองขับก่อนได้ครับ ถูกใจคันไหนเดี๋ยวลดให้ ยังไงก็แวะมาแล้วกันครับ ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ